สนับสนุนโดย ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี กับโรงแรมในเครือ หนึ่งร้อยห้า แห่ง มูเวนพิก โฮเทลแอนด์รีสอร์ท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกายใจ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแง่มุมทางความคิดที่หลากหลายจากประสบการณ์ชีวิตของผู้คนนะคะสำหรับเทปนี้ค่ะ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเป็นชายหนุ่มอารมณ์ดี เป็นใครนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ และวันนี้ค่ะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราแล้วนะคะนั่นก็คือคุณกนกรัตน์วงศ์สกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
โอ้โหแขกรับเชิญใช่แล้ว
แขกสุดพิเศษเลยเหรอ
เพราะเนื่องจากว่ารายการเราปกติแล้วเนี่ยนะคะ จะเชิญแขกรับเชิญที่มาจากข้างนอกนั้นเลย แต่คนกันเองเนี้ยไม่ค่อยมี
อ๋อท่านผู้ชมครับความจริงก็เดินเจอกันตรงใต้ถุนตึกเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมแอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าแอบไปเดินเจอกับกิ๊กค่ะคุณผู้ชมตรงตลาดนัดข้างล่างออฟฟิศ
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ยก็เดินเดินเจอกันเลยมันนัดอ๋อโอ้ยดีใจมากภูมิใจมากเป็น number one ของคนใน
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วที่พี่กนกรับปากเนี่ยเป็นเพราะว่ากลัวค่ะ
คนในเครือใช่ไหมฮะ
กลัว
กลัวอะไรฮะ
กลัวเผยแพร่ออกไปว่ามีกิ๊กเยอะอย่างนี้
แม่หญิงรู้ความลับเยอะ
แน่ <laughs> พี่กนกถามนิดนึงว่ามาอยู่เนชั่นของเราต้องใช้ว่าของของเรา
ว่า ฮะ ครับ
กี่ปีด้วยกัน
อยู่เนชั่นเป็นพนักงานจริงๆเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
นะฮะสองห้าสามเก้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นประมาณปีสามเจ็ด สามแปดเนี่ยผมผมจัดวิทยุ ที่นี่มาก่อนวิทยุเนชั่นแต่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำเป็นฟรีแลนซ์
ค่ะ
นะตอนนั้นก็จัดรายการเพลงอยู่ข้างนอกแล้วก็รู้จักกับพี่พี่อ๋อยอรสาเขาดูแลวิทยุอยู่ก็เชิญมาจัด
อืมแล้วทำไมถึงได้มาทำวิทยุได้ล่ะพี่
ก็ เออรู้จักกับคุณอ๋อยอรสามาก่อนจัดรายการวิทยุข้างนอกที่กันตอนนั้นผมก็เป็นดีเจเปิดเปิดเพลงเปิดแผ่นนะยุคนั้นเป็นแผ่นเสียง
อืม
ก็เป็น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 รายการเพลงวัยรุ่นเนี่ยฮะ แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปปุ๊บ เสียงมันเริ่มแก่ว่ะ
เสียงมันเริ่มแก่
เออเสียงมันเริ่มแก่หรือมันหรือมันแก่หรือมันแก่มาตั้งแต่เริ่มก็ไม่รู้นะ
มันบ่งบอกวุฒิภาวะ
แต่รู้สึกว่าเสียงมันเริ่มแก่เราจัดรายการวิทยุมาประมาณปีสามสองนะสองห้าสามสองแล้วประมาณสองห้าสามห้า
<laughs>
สามหกเริ่มคิด
อ่า
เฮ้ยเสียงมันแก่แก่แล้วก็ดีเจตอนนั้นเริ่มแบบ ลูกเล่นเยอะอะ
ใช
ลู่กเล่นทำเสียงแบบแบบเล่นชวนคนฟังเล่นเกมบ้างทำเสียงเล็กเสียงน้อยเราทำไม่ได้อะ
อ๋อ
ก็เลยเริ่มมองหาที่อื่นว่าตายแล้วเราจะไปทำอะไรดีวะเนี่ย เราเสียงแก่เราก็ต้องไปจัดรายการเพลงเก่า
นี
ไปจัดรายการเพลงเก่าสุนทราภรณ์อะไรอย่างนี้ดีกว่าปรากฏว่าคนที่จัดรายการเพลงเก่ามันก็มีไม่เยอะนะและแต่ละท่านก็โอ้โหจัดนานมากท่านสุขภาพแข็งแรงมากเลย
่
ท่านไม่ค่อยเปิดช่องให้เราเลยก็พอดีคุณอ๋อยอรสาติดต่อมา ว่ารายการเก็บตกจากเนชั่นทางวิทยุเนี่ยต้องการคนจัดรายการกับคุณสุทธิชัยโอ้
อืมโอ้โหตัวพ่อของวงการ
จัดกับคุณสุทธิชัยใช่ โอ้โหตัวพ่อเลยอ่ะคนคุยข่าวตัวพ่อเลย
ใช่แล้วตอนนั้นมันไม่รู้สึกเกรงเลยเหรอพี่
เกรง
แต่เราก็รับทำ
ก็รับคือผมเป็นคนชอบอ่านข่าวตั้งแต่เด็กด้วยผมก็จะพอจะรู้ข่าวรู้อะไรบ้างใช่ไหมก็เข้ามาแล้วเข้ามาจัดรายการกับคุณสุทธิชัยเนี่ยคุณสุทธิชัย ไม่สอนอะไรเลยนะแต่ประเภทมาเหมือนสมัยนี้ไม่มีประเภทแบบเปิดอบรมก่อนจะออกอากาศเราจะต้องทำตัวยังไงทำข่าวแบบไม่มี
อืม
ทำรายการไปจริงๆแล้วก็แบบเรียนรู้ไปจริงๆสดๆเลยไลฟ์ทุกอย่างไลฟ์หมด
แสดงว่าคนในสมัยก่อนก็คือในสมัยรุ่นพี่กนก
เฮ้ยมันไม่ได้นานขนาดนั้นแหม
คือ
ยังไม่ยี่สิบปีเลย
กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าคนสมัยปัจจุบันนี้
ใช่โอ้โหบางทีแล้วแกก็จะว่าแกถ้าเกิดคุณถึงขั้นเป็นผู้บริหารนะนั่นแหละจะเริ่มโดนคุณสุทธิชัย
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็คือมาเป็นผู้ประกาศข่าวหน้าจอทีวี
เอ็ดละ ใช่ก็จริงๆแล้วผมผมเข้ามาทางวิทยุ แล้วก็คุณสุทธิชัยตอนนั้นก็จะไปทำตอนนั้นจะไปทำ ไอ ที วี แล้วก็จะมาทำเอ่อ Nation Channel ใช่ไหมฮะทำ ไอ ที วี ไม่เท่าไหร่เพราะว่าทำ ไอ ที วี ก็ก็เราไม่ใช่ตัวหลัก เพราะเขาไปทำที่นู่นใช่ไหมฮะแต่พอทำ
อืมใช่
Nation Channel เนี่ยสิโอ้โหให้เราเป็นคนอ่านข่าว แล้วไม่บอกก่อนด้วยนะเออบอกบอกแต่บอกแบบกระชั้นมากอ่ะ
ค่ะ
คือก็จะมีทีมของของ Nation Channel ใช่ไหมทีมอ่านข่าวทีมจัดรายการอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เราก็เห็นเขาซ้อมซ้อมว่าคนนี้อ่านข่าวคนนี้จัดรายการพอถึงเวลาอีกเดือนหนึ่งจะออกอากาศ เรียกเราไปคุย ว่าจะให้เราอ่านข่าว ช่วง prime time และ prime time ของคุณสุทธิชัยคือ prime time ที่ตรงกับสหรัฐสามทุ่ม
อืม
มันไม่ใช่ทุ่มหนึ่งตอนนั้น โทรทัศน์เมืองไทยเนี่ย prime time คือทุ่มหนึ่งแต่เนี่ยสามทุ่ม
ค่ะ
โอ้โห เราไม่อยากอ่านอะเราไม่อยากอ่านข่าวคือผมเคยอ่านข่าวมาก่อนที่ช่องสิบเอ็ด
ค่ะ
ปีสามเจ็ด สามแปดผมก็เคยอ่านข่าวมาก่อนแล้วผมไม่ชอบคือตอนแรกๆอ่านมันก็สนุกดีนะพออ่านไปสักพักสักพักมันก็จะเริ่มเบื่อ เพราะมันมันอ่านไปตามมันอ่านข่าวจริงๆอ่ะก็มีสคริปต์ข่าวให้เขาก็เราก็อ่านไปตามนั้น
อ๋อคือกำลังจะบอกว่าการที่อ่านเฉยๆมีสคริปต์ให้แล้วอ่านตามสคริปต์นั้นคือไม่ชอบอ๋อ
ใช่มันไม่ใช่คุยข่าว มันไม่ใช่เล่าข่าวมันสอดแทรกอะไรไม่ได้เลยนะอ่านไปตามนั้นเลยสัมภาษณ์รัฐมนตรียังเตรียมมาถามให้เลย
อืม อ๋อ
เตรียมมาห้าคำถาม
มันก็ไม่ท้าทายเรา
ใช่แล้วแปลกนะอาชีพนี้นะพอคุณรู้สึกคุณหมดใจกับมันนะอ่านได้เลวเลยอ่านแย่เลย
ยังไงอะเลวร้ายยังไงคะ
คือผมตอนที่ช่องสิบเอ็ดเนี่ยผมสอบเข้าไปนะ
ค่ะ
เราสมัครสอบเลยแล้วผมมั่นใจว่าผมได้แน่นอนเพราะผมเป็นคนที่ชอบอ่านข่าว
อ่า
ก็ได้ที่สาม ก็อ่านคล่องเลยแต่พอหมดใจเบื่อปุ๊บเนี่ยมันอ่านรัวอ่านผิดอ่านสะดุดอ่านเร็วมัน มันผิดทุกคืน
คือใจมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วว่าอย่างนั้น
ใช่ พอหมดสนุกปุ๊บแบบ โอ้โหโดนทางที่นั่นเขาเรียกไปคุยเลยเอ๊ะเดี๋ยวนี้กนกอ่านข่าวไม่ดีเลยเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย
อื
ตอนนั้นเราก็ไม่อยากทำแล้วแล้วก็มาอยู่วิทยุแล้วคุณสุทธิชัยใช้อ่านข่าวอีก
ม <laughs> เราก็ฝังภาพจากตรงนั้นมา
เออคือเราเราไม่ชอบแล้วอ่ะ เราไม่ชอบแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะแบบ มันจะมีการคุยข่าวเล่าข่าวใช่ไหมพอโอ้คุณสุทธิชัยผม
ไม่เอาว่าผมไม่เอา
ไม่เอาบอกเฮ้ยกนกตอนนั้นผมจัดวิทยุ จัดวิทยุตอนเช้าบอกคุณน่ะ ยังจัดวิทยุอยู่ไหมจัดผมอยากจัดวิทยุนั่นแหละคุณจัดวิทยุเหมือนเดิมแต่คุณแต่งหน้าใส่สูทซะหน่อย
อ่า
ไปจัดวิทยุ
คือเหมือนที่เราจัดตอนนี้แหละ
แต่ออกทีวี
เออ
เหมือนแต่ที่คุณจัดวิทยุทุกอย่างคือจัดวิทยุเนี่ยมันมันมัน news talk มันคุยข่าวมันไม่ใช่อ่าน มันก็เราก็อืมอืมอ๋อเออโอเคโอเค ก็มันมันไม่ใช่อ่านข่าว มันคุยข่าวแต่ตอนสามทุ่มอ่าน
อืม
คือผมเนี่ยสอง part เลยนะ part คุยข่าวกับ part อ่านข่าว สอง part เลย
ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง
ก็โอ้ยคุยกันอยู่นาน
อืม
แต่ที่ตอนตอนแรกผมก็ไม่ยอมนะคุยกันครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วคุณสุทธิชัยโคตรโหดเลยอ่ะ
<laughs> ยังไงอะพี่
เออ ผมขอสั่งคุณ ในฐานะที่คุณกินเงินเดือนผมให้คุณทำงานนี้เลย
โอ้โห
จบ
แจ็คพอตเลยล่ะ
จบ
แล้วก็ต้องทำตามนั้น
ใช่
จนอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ กี่ปีแล้วพี่
ใช่ ตอนนั้นปีตอนนั้นปีสี่สาม
อ่านบัตรพนักงานดูเลยดีกว่า
Nation Channel นี่แต่ว่าผมเข้ามาอันนี้เป็นบัตรแรก นี่บัตรแรกที่เข้ามาปีสามเก้า
อ่า นี่ค่ะคุณผู้ชม บัตรแรก
บัตรแรกแปวแปว
แล้วบัตรที่ อ่า
แล้วก็เพิ่งบัตรตอนหลังนี่ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับคนยิ่งอายุมากยิ่งหน้าตาดีนะฮะ
อันนี้เห็นด้วยค่ะคุณเห็นด้วย
ดูสิฮะ จริงๆนะฮะ ไอ้นี่แบบดูไอ้หนุ่มซินตึงไงไม่รู้นะฮะแต่นี่ดูแบบโอ้โหดูนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะ
ถูกต้อง นี่พี่กนกจะบอกว่า รหัสเดียวกับหญิงเลยนะศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเหรอ
ใช่
รหัสเดียวก็สามสามเลขท้าย
รหัสเดียวแต่คนละปีแต่คนละปีแค่นั้นเอง คือของพี่กนกสามเก้าใช่ไหมของหญิงห้าห้า
อ๋อใช่ผมเข้าอ๋อตรงนี้ของหญิงเป็นห้าห้า
นับดูนะคุณผู้ชมคะสิบหกปีได้ไหม
สิบหกปีใช่สิบหกปี
สิบหกปีโอ้โหพี่กนกสิบหกปีเลยอะ
แห่งความหลังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กนก <laughs> บ่งบอกว่าแก่ประสบการณ์
เร็วมากนะ
<laughs> ใช่
เร็วมากๆไม่น่าเชื่อเลย
มากค่ะ แล้วพี่กนกอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ทำให้พี่กนกไม่เคยจากเนชั่นไปเลยคืออะไร
เฮ้ยหญิงไม่รู้นะว่าครั้งหนึ่งพี่เคยมีค่าตัว
ถึง
เดือนละ
หนึ่ง
ล้านนะ
โห แล้วพี่กนกอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ทำให้พี่กนกไม่เคยจากเนชั่นไปเลยคืออะไร
เออผมผม เออทำแต่งานมากกว่า ทำแต่งานแล้วเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนผมไม่รู้ตัวนะ คือผมทำเช้าทำเย็นทำกลางคืนทำเช้าทำเย็นทำกลางคืนคือคุณสุทธิชัยเนี่ยป้อนงานให้ทำมากจนกระทั่ง เรา โงหัวไม่ขึ้นอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ย
คุณสุทธิชัยคะหญิงไม่ได้พูดนะคะ
ใช่ คือว่าแบบผมว่าเป็นทริคแกนะ คือผมไม่มีเวลาคิดว่าผมจะไปสมัครงานที่ไหนผมไม่มีเวลาคิดว่าเออเราจะโทษอย่างที่เขาชอบคิดกันไปเปิดบริษัทเองอะไรเงี้ยไม่มีเวลาเลยมารู้สึกตัวอีกทีเฮ้ย
นี่ผ่านมาสิบหกปีแล้ว
อะไรวะ ได้สร้อยเลยเว้ยที่นี่พอสิบปีมันจะได้สร้อยไหมมันจะได้
เอาจริงเหรอคะ
อ่าใช่ มันจะได้สร้อยสิบปีได้สร้อยสิบห้าปีได้สร้อยหนักขึ้นยี่สิบปีได้สร้อย กี่บาทไม่รู้อะ
อืม
มารู้สึกตัวอีกทีเฮ้ยได้สร้อยแล้วเว้ยสิบปีแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะ
เออคือกำลังจะบอกว่ามันไม่รู้ตัวมันไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทำแต่งานไง
อืม ก็เลยทำให้อยู่เนชั่นมาตรงนี้ หญิงก็เข้าใจว่ารักบริษัทรักเนชั่น
ไม่หรอก
คุณสุทธิชัยได้ยินไหมคะ
แต่แต่มีอยู่ช่วงนึงก็มีคนติดต่อนะ เออก็มีคนติดต่อ
ติดต่อให้ไปที่ไหน ไปอยู่ช่องอื่นอย่างนั้น
ใช่ เออหญิงไม่รู้นะว่าครั้งหนึ่งพี่เคยมีค่าตัว
ถึง
เดือนละ
หนึ่ง
ล้านนะ
โห
เคยลงพาดหัวหนังสือพิมพ์บันเทิงนี่นะ
จริงเหรอคะกี่ปีมาแล้ว
กนกหนึ่งล้าน เออประมาณปีผมว่าประมาณปีสี่หกสี่เจ็ดนะ
ว้าว โอ้โหหนึ่งล้านบาทจริงๆ
ใช่ แล้วผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าคือเขายังไม่ได้ติดต่อผมนะมันเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ก่อน
อืม
แล้วแม่ผมอ่ะให้พี่สาวผมโทรมา ถามว่ามันจริงไหม
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลย
ผม เออผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลยบอกเนี่ยคือแม่ผมเขาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วตอนเย็นๆเขาจะไปคุยกับบรรดาคนแก่ด้วยกันไงคนแก่ด้วยกันเขาจะรู้ข่าวเขาก็ถามแม่ผมว่าเนี่ยมีคนจะมาจ้างลูกชายหรืออาซีมหนึ่งล้านนะ
ค่ะ โอ้โห
แม่ผมก็ รู้สึกเสียหน้าว่าอะไรวะ
ทำไมกูไม่รู้ก่อน
เออทำไมกูไม่รู้วะลูกกูจะไปกินเงินเดือนแล้วโทรมาถามผมผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยถามอ๋อวิ่งลงไปข้างล่างดูแผงหนังสือเฮ้ย
จริงด้วย
เออ
แล้วทำไมถึงไม่ไปล่ะคะ หนึ่งล้านเลยนะต่อเดือนนะ
ก็ ไปคุยกับแม่
อ่า
ไปคุยกับแม่ถามแม่ว่าเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดเขาให้เนี่ย แต่เขาให้แหละเขาให้เดือนละหนึ่งล้านเนี่ย
อ่า
ควรจะออกจากเนชั่นดีไหม แม่ผมก็ถาม แล้วลือคิดว่าเขาจะให้หรือกี่เดือน
โอ้โห
เออ
เออเราไม่เคยคิดมุมนี้เลย
ใช่ แม่ผมว่าเขาเป็นไปได้ไหมเขาจะจ้างเราแค่สามเดือน
เออนะ
เออว่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาจ้างมากกว่านั้นล่ะ
ใครจะไปกล้าถามอ่ะ
อืม
ใช่ไหมใครจะไปกล้าถามว่าเออพี่หรือว่าเซ็นสัญญาพี่ต้องจ้างผมหนึ่งล้านผมออกมาแล้วนะพี่ต้องจ้างผมหนึ่งล้าน สามปีนะ
เอามันต้องมีการใส่สัญญาสิพี่
ใช่แต่มันไม่กล้าถามไงแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ได้ออก
อ๋อ อ๋อก็เลยอยู่ยาวมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ได้จัดคู่กับพี่ธีระแล้วก็พี่บรรจงณ
ใช่
ปัจจุบัน
ใช่
ซึ่งสังเกตว่าเวลาอ่านข่าวพี่กนกเองจะชอบเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนแกล้งแกล้งอำอำขำขำพี่ธีระกับพี่บรรจงอยู่เรื่อยๆแซว
ใช่เหรอ เออ
แล้วมันมาจากเรื่องจริงไหมพี่
บางอย่างคุณธีระก็ชอบเขาชอบ เขาชอบไปเยาวราชก็ชอบไปถนนบางสายก็ไปถนนสายสาย
อืม รัชดา
สายอาหารใช่ไหมเยาวราชตอนกลางคืนกลางวันก็เป็นสายทองคำใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้ว
ประมาณนั้น
ตอนคืนเขาก็ไปสายโลกีถนนสายโลกีก็รัชดาก็ชอบ
อ่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ไปถ้าเกิดพี่ไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
มันจงเจ้าชู้จะตาย ฮะ รู้โถผมไม่ได้ไปเดี๋ยวเขาชอบมาถามทีล่ามชอบมาถามอืมแต่ผมไม่รู้เขาไปหรือเปล่านะ
อ๋อ อันนั้นน่ะน่ะน่ะ
ใช่
เออแล้วพี่คิดบ้างไหมว่าทำไมเขาเถียงพี่ไม่เคยออกเลยอะ
มันจำนนโดยหลักฐาน มันจำนนโดยข้อเท็จจริง
เนี่ยแล้วเขามีจะบอกว่าเขาก็อยากจะแก้ตัวของเขาเหมือนกันนะพี่
อะไรอ่ะ
น่า เห็นไหม เขาชี้มาอย่างนี้เลยว่าพี่สร้างภาพ
เฮ้ยหญิงจัดฉากวะเนี่ย
ไม่มีเขาพูดเอง
ฮะ
แล้วเขามีจะบอกว่าเขาก็อยากจะแก้ตัวของเขาเหมือนกันนะพี่
เออ
อ่ะไปดูกัน
อะไรอ่ะ
ผมว่าเนี่ยนะ หลายคนเนี่ยรู้แล้ว
ว่า
ว่าพี่เขาเนี่ย ชอบเล่น Facebook
โอ้
ใช่ไหมฮะแต่ผมว่าอีกหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่แค่เล่น
ครับ
Facebook แต่ถึงขั้นติด Facebook เชื่อไหมว่าเลิกงานเนี่ยนะ
<laughs>
เกือบเกือบสี่ทุ่ม
ครับ
กลับบ้านไปใช้เวลาเดินทางไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งอะแต่เล่น Facebook ถึงตีสองอะ
เออใช่ใช่
เล่น Facebook ถึงตีสอง
เออ
แล้วก็ตื่นประมาณสักตีสี่มาทำงาน
ครับ
แล้วอย่างนี้ไม่เรียกให้ว่าเล่นไม่อย่างนี้ไม่เรียกให้ว่าติด Facebook แล้วจะเรียกว่าอะไรแล้วถึงขนาดที่ว่า ผมเคยถามนะว่าโอ้ยทำไมพี่เล่น
อืม
Facebook ดึกขนาดนั้นนะเขาแก้ตัวว่าอะไรไหมหมอสระผม แล้วแล้วรอให้ผมมันแห้ง ผมมีอยู่กระจุกเดียวเนี่ยมีอยู่แค่เนี่ย
เออ
รอที่สองชั่วโมงแล้วแก้ตัวแล้วทำไมรู้ไหมฮะ เป็นคนที่เล่น Facebook ซะจน จนตัวเองเป็นโรคบ้านหมุนอ่ะเพราะนอนไม่พอ
อืมต้องตื่นเช้าไง
ไม่ ไม่เชื่อนะลองดูได้ในหนึ่งเดือนเนี่ยเดี๋ยวต้องมีบางวันมาแล้วแบบเสียงจะหาย
ครับ
หน้าตาจะสโลสเลสลึมสลือ เชื่อไหมว่าเขาเล่น Facebook จนกระทั่ง เออไม่สบายอ่ะเป็นโรคบ้านหมุนอ่ะ
อืม
เพราะว่าพักผ่อนน้อย
เรื่อง Facebook นี่นะผมเพิ่มอีกนิดนึงก็นั่งจัดรายการกันอยู่สามคนอ่ะข่าวข้นอ่ะ
เออ
ก็บางบางช่วงเนี่ยเอ่อผมเล่าข่าวบ้างคุณธีระเล่าข่าวบ้างคุณกนกทำอะไรรู้ป่ะ ก้มหน้าก้มตาจิ้มโทรศัพท์อย่างเดียว
เล่น Facebook
เล่น Facebook ในรายการ
เล่น Facebook
จริงๆวันนี้น้องเขาบอกว่าให้เราสองคนเนี่ยช่วยกันหาเรื่องเผาพี่กนก
เอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน
ผมเนี่ย
มีอีกเหรอ
พยายามจะนึก คือผมเนี่ยนึกไม่ออกหรอกพี่กนกไม่ค่อยมีอะไรให้เผาเป็นคนดีไม่ค่อยมีทิฏฐิ ก็ยอมให้ให้พี่เผาน้องมากกว่าแต่วันนี้ผมขอสักเรื่องเถอะวันนี้เตรียมมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ประกอบรายการจำได้ไหมตอนที่เล่าข่าว
หมามุ้ย
เออเมล็ดหมามุ้ยอ่ะ
กินแล้วโดดไม่รู้ล้ม เออ
<laughs> แล้ววันนั้น
แล้วทำไม
วันนั้นวันที่มีข่าวเนี่ยทีมงานเขาไปเอาไอ้ขวดนี้มาไงเมล็ดหมามุ้ย
เออ เออ
เอามาประกอบฉาก
ครับ
ปรากฏว่าพี่กนกก็พอหลังจบรายการปุ๊บ มีน้องทีมงานมาบอกพี่พี่หนูรู้เมล็ดหมามุ้ยมีขายที่ไหนแบบเป็นแคปซูลน่ะ พี่พี่กนกไงวะเฮ้ย ไปซื้อให้พี่กระปุกนึงเดี๋ยวให้เงินไปเลยควักห้าร้อยบาท
เอ อใช่ ผมจำได้ควักให้ทีมงานห้าร้อยบาทไปซื้อหมามุ้ยแบบเป็นแคปซูลมา
เออ แล้ว เป็นแคปซูลมา
เออแล้วผมจำได้ผมเคยถามพี่เป็นไง หมามุ้ยที่ซื้อไปอ่ะ
เออหมดหรือยัง
แล้วตอบว่าไงว่าอ๋อยังไม่ได้กินเลยตั้งไว้เฉยๆ
แหม
<laughs> ใครจะเชื่อ
หมดแล้วมั้งแบบนี้
ใครจะเชื่อว่าซื้อไปขนาดนั้นเนี่ยไม่กินเลย
เออ ก็ถามพี่กนกแล้วกันว่าตกลงหมามุ้ยหมามุ้ยที่พี่ให้น้องทีมงานซื้อให้เนี่ยนะฮะกินไปกี่กระปุกแล้วครับตอนนี้
หมดไปหลายรอบแล้ว
แล้วได้ผลหรือยังครับ
หมดไปหลายรอบแล้วครับเชื่อเถอะ <laughs> เขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะ
อืม
โดยเฉพาะกับผู้หญิง
เน้นด้วยอ่ะ
โดยเฉพาะกับผู้หญิง เวลาคุยกันเนี่ยมี ปากว่ามือถึงตลอด
อืม
เป็นผู้ชายที่ปากว่ามือถึงตลอด
ก็กลัวผู้หญิงเขาจะเซเขาไปประคองหน่อย
<laughs>
จริงๆเขาก็ ทำท่าเหมือนเจ้าชู้ไปงั้นแหละ
เออ
จริงๆก็ไม่มีอะไรฮะ
จริงๆมากกว่านี้
นี่ก็เผาพี่นะไม่ใช่ผมนะผมไม่เกี่ยวนะพี่
<laughs> ผมรอจังหวะเอาคืนอยู่ก็มีรายการเนี่ยได้เอาคืนแบบเต็มๆ <laughs> พี่สร้างภาพนะ
พี่อะสร้างภาพ
น่า เห็นไหม เขาชี้มาอย่างนี้เลยว่าพี่สร้างภาพ
เฮ้ยหญิงจัดฉากวะเนี่ย
ไม่มีเขาพูดเองนี่จริงๆเขาพูดเองเลยตามในจอเลยสาบานเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ฮะ หญิงจัดฉากวะเนี่ย
ไม่มีจัดฉากเขาบอกว่า
จะไปสร้างภาพอะไรเล่า
พี่สร้างภาพเออ
ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าภรรยาผมได้ทำงานในในตึกเนชั่นด้วย
ใช
ผมจะไปสร้างภาพจะไปอะไรได้
่ นะ
ใช่ไหมฮะปะโถสองคนนี้ใส่ร้ายผม
นะ
หาว่าผมอะไรนะปากว่ามือถึง
อ่า
ภรรยาอยู่ในตึกนี้จะไปได้ยังไง
คุณผู้ชม หญิงขอบอกไว้เลยวันก่อนที่ไปเจอที่ตลาดนัดยืนอยู่หนึ่งคนข้างกับแม่ค้าขายขนมคุณผู้ชมคะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็อ่าแจกขนมคุณผู้ชมคะแจกขนมกับสาวๆสวยๆทุกคนที่เดินผ่าน
โอ้ ย มันเด็กรุ่นลูก
อ่า
เด็กรุ่นลูก
จีบแม่ค้าสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่จีบ โอ้แสบมากแสบมาก
อ่าเขาบอกพี่สร้างภาพอืม
ไม่ละฮะ
อ่ะต่อเลยดีกว่า
ว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดจะไปแก้แค้นก็ไปแค้นคืนเอาเองนะพี่
เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่
<laughs> คืนนี้จัดหนักเลย
เดี๋ยวโดนแน่
แต่จะถามว่าอะไรคือดัชนีชี้วัดความสุขของพี่ว่าพี่ประสบความสำเร็จหรืออะไรยังไง
อืมความสำเร็จไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าความสำเร็จ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หาตัววัดเป็นส่วนตัวว่าตัวเองทำงานความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่ความสุขเนี่ยโอเค ความสุขนี่ต้องมี
อืม
ความสุขของผมก็ ก็จะอยู่ที่พวก คือขอให้ผมได้ไปได้ไปเห็นอะไรที่มันแบบลิงก์เชื่อมไปที่วัยเด็กได้ แล้วผมก็จะมีความสุขอย่างเช่นเดี๋ยวนะฮะนี่
อย่างเช่น โอ้โห มีอุปกรณ์ prop พร้อมเลยค่ะ
นี
มันคือปิ่นโต
่ เป็นตัวอย่าง
อ่ะ
คือผมจะมีความสุขเวลาที่แบบไปเจอพวกร้านกาแฟเก่าๆตลาดร้อยปี
อ๋อ
หรือว่าหนังเก่าๆหรือว่าเป็นพวกหนังสือพิมพ์เก่าๆนิตยสารการ์ตูนเก่าๆนะฮะ
อ่า โอ้โห
อันนี้ก็ไปเจอที่เนี่ยตลาดนัดสวนรถไฟอ่ะที่เขามีเรื่องกันถูกไล่มาแล้วเขามาอยู่ที่ศรีนครินทร์อ่ะ แล้วผมก็เดินผมชอบไปเดินพวกเนี่ยตลาดแบกระดินแล้วก็จะมีพวกบางทีก็จะมีพวกโทรศัพท์เก่าๆขายบางทีก็ไปไปเจอไอ้พวงพวงพวงกาแฟ
อ๋อ
กาแฟโบราณที่สมัยก่อนจะมีแบบใส่เป็นพวงๆมาเนี่ยก็จะซื้อมาซื้อแก้วน้ำโบราณเนี่ย ชอบเนี่ย
นี่คือนี่คือความสุขของพี่
ใช่คือมันทำให้เรามันทำให้เรานึกถึงสมัยที่เราเป็นเด็ก
อื
แล้วตอนเป็นเด็กเรามีความสุข
ม
อะไรที่เชื่อมไปถึง ตอนเป็นเด็กได้เนี่ยเราชอบ
อืมแล้วสิ่งที่เป็นเป้าหมายของพี่ในอนาคตตอนนี้คืออะไรคะ
เป้าหมายในอนาคตก็คือว่าเอออยากจะให้หลานๆเนี่ยโตขึ้นมาแล้วก็ได้ทำงานที่เขาชอบตอนนี้ก็ส่งเสียเขาเรียนเรียนเสร็จแล้วก็ต้องทำงานที่เขาชอบ แค่นั้นพอแล้วแล้วก็แม่เราก็ดูแลให้แม่แบบแข็งแรงให้เนิ่นนานที่สุด
อืม อืม
แค่นั้นเองไม่ได้เป็นไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องจะต้องทำงานจนถึงอายุแค่ไหนจะต้องสะสมเงินไม่มี
แล้วมีอะไรในสิ่งที่เราอยากทำและยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ
อยากทำรายการแบบวาไรตี้แบบ แบบ สนุกสนุกตลกตลก แขกเชิญแขกมาก็เป็นแขกที่เราชอบคุยกันแบบตลกตลกมีแต่เสียงหัวเราะ อยากทำแบบนั้นคือเอ่อไม่อยากจะคืออยากจะทำรายการที่มันไกลจากเรื่องการเมืองเลย
อืม
นั่นคือสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ค่อยได้ทำ
เออแต่มีอีกหนึ่งคำถามที่หญิงจำเป็นต้องถามมากเลย
เหรอ
ช่วงนี้
อะไรครับ
มีกระแสโดนฟ้อง
ใช่
แล้วก็มีการคุกคามสื่ออยู่บ่อยมาก
คือฟ้องเนี่ยนะจะบอก
กลัวไหมถามหน่อยว่ากลัวไหมกลัวไหม
ฮะ ไม่กลัวนะผมไม่เคยโดนฟ้องเลยนะหญิงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วเพราะอีตาบรรจงนี่แหละ ก็ไปหยิบข่าวนั้นมา ไปหยิบข่าวนั้นมาแล้วก็จริงๆเราไม่กลัวโดนฟ้องนะ แล้วเราแล้วเราก็มั่นใจว่าในสิ่งที่เราจัดรายการไป
อืม
ฟ้องก็ไม่เป็นไร นะเพราะเราดูแล้วเนี่ยเราก็ให้ทางฝ่ายกฎหมายของทางบริษัทดูแล้วก็เราอยู่ในกรอบหน้าที่บทบาทของเรา ใช่ไหมฮะ ไม่ไม่ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยมันมาจากอิทธบรรจง
อ๋อ
มันเริ่มพูดข่าวนี้แล้วเวลาโดนมันโดนหมด
อ่า
โดนไปถึงบริษัทด้วย
จำเลยสี่จำเลยด้วยกันที่โดน
ใช่ ใช่
พี่กนกเป็นจำเลยที่สอง
เออแปลกไหม
<laughs>
จำลงจำบรรจงเป็นคนข่าวไปต้องสิบยี่สิบข่าวมันน่ะไปพูดข่าวนี้
<laughs> แล้วพี่จำ
และบริษัทเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ใช่
ผมจำเลยที่สองจำเลยที่สองได้ไงวะ
เออแล้วพี่บรรจงกับคนพูดอะจำเลยที่สี่
กูพูดตามเขา นั่นเลยดิ
<laughs>
ฟ้องก็ เมรัฐมนตรีฟ้องก็ฟ้องไม่ได้ดูเลยฟ้องตามอายุอ่ะ อาวุโสสุดโดนก่อนงี้เหรอเฮ้ยไม่แฟร์นะเนี่ย
เอ อ ก็คงประมาณนั้นมั้งพี่เออ
ใช่แต่เป็นธรรมดาฮะ
ทีนี้อยากให้ฝากค่ะสุดท้ายเลยอยากให้ฝากถึงคนที่มีความฝันอยากจะเป็นแบบพี่พี่เป็นไอดอลเขาแล้วอะ
ครับ อืมอืม
ช่วยบอกเขานิดนึงว่าเขาจะทำยังไงให้ทำตามความฝันเขาได้
เออถ้าถ้าคือผมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมีความสุขเพราะว่าผมได้ทำงานที่ตัวเอง อยากทำ ผมว่าคนทำงานเนี่ยไม่มีอะไรจะสุขเท่ากับได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันงานในฝัน
อืม
นะฮะอย่าได้ไปทำงานที่ตัวเองไม่ฝันนะฮะแม้ว่างานนั้นบางทีเนี่ยบางทีบางคนอาจอยากจะเป็นนักบัญชีบางคนอาจจะเป็นอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ดูแล้วเฮ้ยเป็นดาราดีกว่าเอ้ยเป็นเป็นนักร้องดีกว่าเป็นคนอ่านข่าวดีกว่าดูแล้วมันแบบ มันดังดีแต่ถ้าเกิดไม่ใช่งานที่คุณใฝ่ฝันเนี่ยอย่า
อืม เพราะไม่งั้นคุณจะไม่มีความสุข
นะผมฝากไว้แค่นั้นเองว่าพยายามพยายามสตาร์ตตัวเองเริ่มต้นวิ่งไปก่อนคนอื่นวิ่งไปไหนวิ่งไปสู่อาชีพที่ ที่เราใฝ่ฝันนะและทุกคนต้องมี ก็คือถามตัวเองก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็เริ่มสตาร์ทไปตั้งแต่วันนี้ถ้าคุณสตาร์ทก่อนวิ่งวิ่งไปหาก่อนคุณได้เปรียบคนอื่น
อืม นี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่พี่กนกนะคะเป็นมาตลอดจนถึงณปัจจุบันนี้แล้วก็สังเกตนะคะคุณผู้ชมคะคือว่ามีความเป็นตัวตนอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงทีเดียวอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะเป็นอะไรก็คือให้รักในสิ่งที่ทำเมื่อคุณรักในสิ่งที่ทำคุณก็จะสามารถไปอย่างที่
ครับ อืม
ไปถึงที่คุณฝันเอาไว้อะได้แค่นั้นเองค่ะวันนี้ทางรายการกายใจของเรานะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรามากๆเลยค่ะก็คือพี่กนกรัตน์วงศ์สกุลค่ะ
ใช่ ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ